พระราชพิธีสงฆ์พระมูรธาภิเษก พระราชพิธีสงฆ์พระมูรธาภิเษกนับเป็นพระราชพิธีต้นที่ทำในวันพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อเริ่มพระราชพิธี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงศีล แล้วเสด็จขึ้นประทับหอพระสุราลัยพิมาน พระราชครูวามเทพมุนี กราบบังคมทูลเชิญเสด็จสู่มณฑปพระกยาสนาน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเศวตพัตร ทรงสะพักขาวขลิบทอง เสด็จไปยังหน้าโต๊ะสังเวยเทวดา ทรงจุดเทียนทอง เทียนเงิน และสังเวยเทวดากลางหาว แล้วเสด็จขึ้นประทับเหนือตั่งไม้อุทุมพร ทรงสงพระมูรธาภิเษกจากสหัสธารา ที่โปรยลงมาจากเพดานมณฑปพระกยาสนาน ขณะสงฆ์พระมูรธาภิเษก พระสงฆ์ในพระราชพิธีมณฑลสวดเจริญชัยมงคลคาถา ชาวพนักงานประโคมสังแตร ไกวบันดอก กระทั่งมโหระทึก และเครื่องดุริยางค์ ทหารปืนใหญ่ยิงปืนมหาฤกษ์ มหาชัย มหาจักร มหาปราบยุค เฉลิมพระเกียรติยศ เป็นการประกาศการยอมรับและการแสดงความยินดีของพระสงฆ์นิกร พระราชพิธีสงฆ์พระมูรธาภิเษกถือเป็นการโสดสงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยน้ำสำคัญที่ปวงพระสงฆ์นิกรน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย เพื่อการอภิเษกขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมมหากษัตริยาธิราช เมื่อผ่านพระราชพิธีตอนนี้แล้ว สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเครื่องขัตติยราชภูสิตาภรณ์ เสด็จออกประทับพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ เพื่อพิธีรับน้ำอภิเษกเป็นลำดับต่อไป